ลิงเกอร์ฮอลิงเกอร์ฮอลลเกอร์ฮอลิ g เกอร์อันนี้อยู่ช่วงสนนะะวับสนไครับเป็นภาษาใดดีโอเคอันนี้เป็นทีมทางนักแสดงและพุ่มกับนะครับแต่ก่อนที่เราจะรู้หังกันเนี่ยเดี๋ยวเราขัดทางพุ่มกับก่อนว่าทำไมถึงเลือกเอานิยายมาทําเป็นภาพยนซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่ามีตอนสอแล้ว 首先，我们先呃，在看电影之前，那让呃导演介绍一下呃，为什么你有呃灵感选择，就是呃，你是男的《我也爱》这种小诗说来做这部电影。呃，因为我觉得这本小说的名字非常好。 呃，就是呃，你是男的，我演爱。然后我觉得呃，也很荣幸能够通过这部戏啊、呃，找到了安吉孔雀楠、麦丁、华菲哥。然后也希望能呃，能够得到呃泰国观众的喜欢。卡、啊，就，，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  เป็นหนังสือทีอ่มีชื่อที่ชัดเจนนะคะก็คือถึงแม้วม่าคุณจะเป็นผู้ชายแต่ผมก็ชอบผมก็รักตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนมากแล้วก็ในตลาดที่ประเทศจีนเนี่ยหนังแบบนี้ยังไม่มากพอและเขาก็มีเ,เขานับเป็นความโชคดีะคะที่เขาได้รักแสดงอย่างที่ก่อน ทำเออพี่ให้เราเล่นเหรอพี่สาวโอเคโอเคกับทคำที่เก๋ได้มาร่วมงานในการโอเคพูดถึงทางตอนมกับพี่ยคือว่าได้การแสดงสองคนนี้อะไรที่เป็นจุดขายสุดว่าคู่นี้คนน่ารักคีนีตรงกันเรื่องสองคนนี้มาเล่น那呃当选那个演员的时候呃请问您一下为什么你选那个呃 Gone Girl 来呃演这部电影呃因为他比较帅 Gone g i r 比较可爱 เขาบอกว่าคุณกอนเนี่ยพี่กอนเนี่ยหล่อแล้วก็มีความน่ารักในตัวเองค่ะล,กล,กลกิกเกอร์เลือกทำไมลิกเกอร์เพราะลิกเกอร์比较可爱然后比较萌萌就可爱哦ก็ลิกเกอร์ก็ดูหน้าตาแบบน่ารักที่ดุ<ข>อะไรเงี้ยค่ะหลายคนฟังภาษ <ขอ S 2> <พ>าจีนใครฟังภาษาจีนออกมั้งครับถามเมื่อกี้ หลายที่ก็ไม่สนไม่หลายที่ก็ไม่สนไม่หยายที่ก็ไว่สนไม่หลายที่กเรม่งนไ้่หฝาอทว่าเรื่สนไมเหลายที่ก็นม่สนเม่หลายที่ก็ไม่สนรม่ 在播放电影之前，呃，要你跟粉丝说一下，呃，那对这个电影的有什么？啊、呃，那首先很高兴能够大家来到《类似爱情二只有我知道》呃这个泰国粉丝见面会的现场。卡哥导演呢，他讲好不只呃，就只带，呃，他都只带，有很只带，有很只带，得来呃，电影这里呢。 呃，然后在《类洒晴空》二只有我知的这部电影里面，主要讲述了安吉燕与麦丁之间呃相爱，并且呃要突破家里面的重重困难和阻挠的这么一个故事。看了个于男人你的看内容就讲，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 讲，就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 讲， 呃，虽然<嘘>两个人的爱情故事比较坎坷，ca, 但是我们始终要相信，爱是可以被包容的。哈，ถึงแม้ว่าความรักของพวกเขาทั้งสองจะมีอุปสรรคแต่จริงๆแล้วความรักการเดินทางของความรักนะคะก็เออเขาเรียกว่าสามารถที่จะผ่านทุกอย่างไปได้ค่ะ。呃，最后希望大家能够喜欢这部电影，谢谢。และคิดว่าแฟนๆทุกคนนะคะจะชอบหนังเรื่องนี้ค่ะขอบคุณค่ะ。 คูดไปเลยนะหกชั่วเฉลี่ยเฉลี okay. ่่ยโอเคเอาเป็น uh ว่านะครับเดี๋ยวตอนนี huh> ้เราให้พ huh> ูดกล่าบพี huh> like ่ก uh ่อ huh> น้องเอยเนี uh ่ยขึ้นอได้พักและเดี๋ยวเรามาชมเพื่อนพร้อมกันพร้อมไหมครับพร้อมให้ดูภาพที่หนึ่งแล้วนะนี่ใครยังไม่ดูภาพหนึ่งครับเชิญกลับที่บ้านดูภาพหนึ่งก่อนนะฮะแล้วมาดูภาพสองต่อโอเคขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับพุ่มกล่าวและก็รัาธิกา